ทำไมพระผู้มีพระภาคเนี่ย นะ ทรงช่วยหมดเลย คุณจะทุศีลคุณจะมีศีลคุณจะราคะกล้าคุณจะมักโกรธคุณจะฟุ้งซ่าน มีทางออก ดังนั้นอย่าไปตำหนิตนเองว่าเลว การที่มองตนเองเลวว่าเป็น อริยบุคคลไม่ได้เนี่ย พระองค์บอกว่า มันเป็นหนึ่งในมานะหก การสำคัญตนว่าเลวเรียกอตินิปาตะ มานะหกเนี่ย ถือตัวยกตัวถือตัวจัด นะ ทำพระนะหัวดื้อนะ อตินิปาตะสำคัญตนว่าเลว นะนี่ ผู้ที่ไม่ละมานะหกไม่สมควรที่จะได้เป็นอรหันต์ นะ มานะที่พระผู้มีพระภาคตรัสก็มีสามก็มีมานะสาม เห็นเขาต่ำกว่าเราเห็นเขาเสมอเราเห็นเขาสูงกว่าเรา มานะทั้งนั้น หรือมานะหก อย่างนี้ มีการจำแนกไปอีกเยอะ นะ ดังนั้นอย่าไปมองตนเองว่าเป็นอริยะไม่ได้ ไม่มีใครรับรองได้หรอกแต่โยมต้องมั่นใจว่าเราเป็นมนุษย์เรารู้ธรรมะนี้ได้ เพราะพระองค์บอกว่าธรรมะนี้ไม่เกินวิสัยความเป็นมนุษย์ มนุษย์รู้ได้ มนุษย์รู้ตามได้ บรรลุธรรมได้ เราต้องเริ่มตั้งแต่วันนี้ที่จะปรารภความเพียรเผากิเลส แล้วเป็นอริยะให้ได้ ซึ่ง ใครก็ช่วยโยมไม่ได้ เพราะมันอยู่ที่วิญญาณนั้นไปปฏิทิตังคือไปตั้งที่ไหนอัตภาพเราจะเป็นไปที่นั่น นั้นเราจะไม่ให้วิญญาณไปตั้งในผืนนา พอตั้งปุ๊บเราจะปัดมันทิ้งด้วยการละนันทิ